แมวส้มตกปลาในทุ่งนา เช้าวันหนึ่ง ถ้ามีแสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านต้นข้าวเขียวชอุ่ม แมวส้มชื่อส้มจ๊ะ นั่งอยู่ริมบ่อปลาในทุ่งนา ใส่ผ้ากันเปื้อนลายดอกไม้ไทย ถือคันเบ็ดไม้เล็กๆ ตาจ้องน้ำอย่างตั้งใจ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้จะกินปลา มันแค่อยากหาแรงบันดาลใจทำเมนูใหม่ พบกุ้งฝอยนี่นา ขณะส้มจ๊ะมองผิวน้ำ มันเห็นกุ้งฝอยตัวเล็กๆ ว่ายขึ้นมากระดิกตัวในน้ำใส ส้มจ๊ะตาลุกเป็นประกาย อ้าว กุ้งฝอยนี่นา ถ้าเอามาทำกุ้งเต้นคงแซ่บเวอร์ ส้มจ๊ะวิ่งกลับบ้านไม้พื้นบ้าน แล้ววางวัตถุดิบทั้งหมดลงบนโต๊ะไม้ในครัวไทย กุ้งฝอยสด พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาว ตะไคร้ หอมแดง พริกแดงจินดา ต้นหอม ผักชี ทุกอย่างเรียงเป็นระเบียบ สดใหม่ หยดน้ำยังเกาะอยู่บนผัก ซอยพริกแดงจินดา ส้มจ๊ะจับมีดเล็ก ด้ามไม้ แล้วซอยพริกแดงจินดาอย่างคล่องแคล่ว พริกแดงถูกหั่นเป็นเว้นบาง พร้อมเสียงซู่ แต่พริกเผ็ดมาก ควันลอยขึ้น ส้มจ๊ะจามฮัดชิว แล้วตาแดงนิดหน่อย แต่ยังยิ้ม ต่อมา ส้มจ๊ะจับต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนเล็กๆ มันหั่นจังหวะเร็วเหมือนดีเจตีแผ่น จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ใบหูมันกระดิกตามจังหวะ สนุกจนลืมตัว สุดท้าย ผักชี ส้มจ๊ะหั่นผักชีอย่างเบามือ และพูดเบาๆว่า ผักชีต้องหอม ไม่ใช่บุก มันจัดผักชีเป็นพุ่มเล็กๆ น่ารักเหมือนดอกไม้ ส้มจ๊ะเททุกอย่างลงในชามดินเผาใบใหญ่ กุ้งฝอย พริก ข้าวคั่ว น้ำปลา มะนาว ตะไคร้ซอย หอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง สีสันจัดจ้าน แดง เขียว ขาว น้ำตาลทอง สวยจนอยากกินทันที ส้มจ๊ะใช้สองมือคลุกเคล้าอย่างตั้งใจ หางแกว่งไปมาตามจังหวะ เมื่อเสร็จมันหันมายิ้มให้กล้อง ตาเป็นประกายพร้อมพูดว่า กุ้งเต้นสูตรส้มจ๊ะ พร้อมแล้ว ส้มจ๊ะยกชามกุ้งเต้นมาวางบนโต๊ะไม้กลางบ้าน มันชิมคำแรก ตาลุกวาว ว้าว เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ด ครบเครื่อง แล้วยกนิ้วโป้งขึ้น พร้อมพูด อร่อยเวอร์ ห้าดาวแมวเลยนะ